ไข่ตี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 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยายสาวก็ไม่รู้ว่ามันจะไปไหนบ้าง เป็ดไก่อะไรเงี้ย และทีเนี้ย มีอยู่ครั้งหนึ่งที่มันเป็นเมื่อมันกรรมกรรมเล็กกรรมน้อยมันสะสมมากขึ้นมากขึ้นนะคุณ คุณอย่าคิดว่ากรรมเล็กกรรมน้อยแค่ไล่ไก่ตีไก่ตีให้มันขาหักตีให้เป็ดมันหลังหักตีให้อะไรอย่างเงี้ย มันคิดว่ากรรมไม่ใหญ่แต่เมื่อมันมันสะสมมากขึ้นสะสมมากขึ้นมันก็คือกรรมใหญ่ และบ้านยายสาวนี้เลี้ยงห่านเลี้ยงห่านอยู่สองสามตัวอะไรอย่างเงี้ย และทีเนี้ยห่านมันก็ร้องเสียงดังเนาะคุณมันก็จะเดินไปเดินไปนู่นไปนี่ไปนั่นอะไรเงี้ยแล้วมันก็เข้าไปบ้านยายลาย และทีเนี้ย มีอยู่ครั้งหนึ่งยายลายเนี่ยเขาใช้มีดนะคะปาดคอห่าน แต่ว่าปาดแล้วไม่ตายแต่ว่าเห็นเป็นรอยเลยนะเลือดไหลอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่ายายลายแกเชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษไหมนะแกคงคิดไม่แกคงไม่เชื่อหรอกถ้าแกเชื่อแกคงไม่ทำอย่างนั้นกับเป็ดกับไก่มันเป็นสัตว์เนาะผู้ใหญ่เอ่อคนทะเลาะกันไปก็ทะเลาะกันไปแต่ว่าถ้าไม่พอใจก็แค่ไล่มันออกมา อะไรเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ยแกจะทำร้ายทุกอย่างที่เป็น ของบ้านยายสาว และทีเนี้ยแกปาดคอห่านแล้วห่านมันก็เดินกลับบ้านมามันก็อยู่ได้สักพักมันก็ตาย แล้วทีเนี้ยยายสาวนี่รู้แหละว่าใครเป็นคนทำเพราะว่าแกไม่มีศัตรูรอบนอกค่ะแกก็จะมีบ้านปัญหากับบ้านเดียวแต่ว่าบ้านมันติดกันก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง ก็พยายามให้กระทบกระทั่งน้อยแต่ว่ายายสาวเนี่ยจะเป็นคนที่พยายามไม่ค่อยพูด หรือพูดให้น้อยที่สุดเพราะว่าผัวยายสาวเนี่ยค่ะเวลาโมโหมาจะเป็นโมโหแบบบุกเวกโวยวายนะว่า ทำไมต้องทำแบบนี้คือผัวยายสาวเนี่ยจะเป็นคนไม่เอาเปรียบคนแต่ว่าไม่อยากให้ใครเอาเปรียบด้วยอะไรเงี้ยค่ะจะไม่ จะไม่ค่อยไป ไปลักเล็กขโมยจะไม่ใช่คนลักเล็กขโมยน้อยหรือว่าไม่ใช่คนที่เอาเปรียบใครไม่ไม่เคยเอาเปรียบใครพูดง่ายๆแล้วทีเนี้ยแต่ว่าเวลาใครเอาเปรียบแกแกก็จะรู้สึกแบบแกขึ้นเร็วอะค่ะ และทีเนี้ย เมื่อยายมันเป็นกรรมล่าสุดแล้วกรรมที่ปาดคอหาเนี่ยกรรมล่าสุดแล้ว อยู่มาไม่นานยายลายเนี่ยป่วยโดยการเป็น ตรงคอนะแกจะมีเป็น จะบวมขึ้นบวมขึ้นก็ไปหาหมอหมอก็ตรวจก็บอกว่าไม่เป็นอะไรคอพอกก็ไม่ใช่ พอตรวจคอพอกก็ไม่ใช่เพราะเขาก็เลยแบบ ดูเหมือนจะเจาะอะไรน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ไม่ไม่เห็นว่าจะมีอะไรอะไรเงี้ยค่ะ และทีเนี้ยแกก็เลยไปหาหมอ อะไรไม่รู้แกไปไกลอ่ะไปหาหมอส่องหมออะไรเขา แกก็รู้แกบอกว่าเหมือนแกน่ะโดนคนทำของแต่ว่าไปหาหมอเขาก็บอกว่าไม่ได้ทำไม่มีใครทำอะไรคุณหรอกแต่คุณรู้ไหมเป็นบาปกรรมที่คุณทำคุณทำอะไรไว้เขาก็เลยถามอย่างนี้ หมอธรรมนะคะถามว่าคุณทำกรรมอะไรไว้คุณก็รู้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเขาเนี่ยไม่เชื่อหรอกว่า เขาไม่ยอมรับนะคะคือเขาคนไม่เชื่อเรื่องบาปบุญจะไม่ยอมรับเรื่องแบบเนี้ยเวลาตัวเองทำอะไรลงไปแล้วกรรมมันสะท้อนคืน เมื่อมันสะท้อนคืนเนี่ยมันสะท้อนคืนแรง โดยการที่ทำให้เจ็บป่วยออดๆแอดแอดเจ็บป่วยออดๆแอดแอดไม่นาน ไม่นานได้เนี่ย ยายลายเนี่ยทนไม่ไหวแล้วยายลายก็เลยย้ายบ้านขายที่ดินตรงนั้นหนีหนีไปอยู่ เลือกสวนไร่นาแกอะไรอย่างเงี้ย ครอบครัวยายสาวก็เลยกลับมาสงบสุขอีกครั้งหนึ่ง แต่ เมื่อเมื่อไม่ได้เจอหน้ากันกับศัตรูคู่อาฆาตกันแล้วเนี่ย คือก็ต่างคนต่างอยู่นะคะแบบคนบ้านนอกแหละก็ต่างคนต่างอยู่ธรรมดาแต่ไม่นานไม่นานไม่นานไม่ไม่รู้ว่ากี่ปีอะน่าจะห้าหกปีอะไรเงี้ย ห้าหกปีเจ็ดปีเงี้ยยายลายก็ตายลงโดยที่อายุยังไม่มากนะคะน่าจะ เหยียบเหยียบห้าสิบอะ เหยียบเหยียบห้าสิบหรือห้าสิบนิดๆประมาณเนี้ยแล้วแกก็ตายลง โดยที่ตอนที่ตายนะแบบเหมือนแบบร่างกายคงจะแบบ ผอมทรุดทรุดโทรมอะไรเงี้ยเจ็บป่วยออดแอด โดยที่เนี่ยแหละค่ะคือเล่าให้ฟังก็คือ ใครที่ไม่เชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษก็ เหมือนแบบคิดว่าแบบทำไปแล้วไม่มีผลหรอกคือเข้าวัดเข้าวาก็เข้าไปอย่างนั้นแหละแต่ไม่เชื่อไม่เชื่อเรื่องแบบเนี้ยเข้าไปโดยที่ คิดเหมือนเป็นประเพณีในการปฏิบัติเฉยๆก็เข้าไปไม่ได้พิจารณาไม่ได้ดูจิตดูใจไม่ได้ เข้าเรื่อง ทำเรื่องอะไรไม่ได้เข้าไปในใจแค่แบบ คนชาวบ้านเขาไปวัดตัวเองก็ไปบ้างไปบ้างไม่ไปบ้างไปก็แบบไม่ได้อะไรกลับมาอะไรเงี้ย เนี่ยก็คืออยากให้หลายๆท่านแบบ กลัวในการทำบาปว่าอย่าบอกอย่าคิดแค่ว่าเออกะกรรมน้อยๆกรรมเล็กๆไม่เป็นไรหรอกเนี่ย เมื่อเราทำบ่อยๆบ่อยๆสะสมเข้ามากขึ้นมากขึ้นกรรมนั้นก็จะกลายเป็นกรรมใหญ่แล้วก็มันก็จะตามเราทันแบบตุ้มครั้งหนึ่งแล้วก็เสร็จเลยเนี่ยไปไหนไม่ได้เลยก็คือ หนีกรรมไม่ได้นะคนเราหนีกรรมไม่ได้ค่ะนอกจากว่าทำกรรมดีหนีกรรมเลวไม่ได้นอกจากทำกรรมดีเพื่อสะสมบุญมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเพื่อให้กรรมไม่ดีนั้นยังอยู่กับคงที่หรือว่า เจ้ากรรมนายเวรเขาอโหสิกรรมให้เราเมื่อเราแผ่เมตตาภาวนาให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่แหละก็เลยอยากมาเล่าให้ฟังเนาะให้กลัวการทำบาปนะคะปฏิบัติไปแล้วเราจะมีสติปัญญาสมาธิรู้เท่าทันเหมือนมีคนคนเหมือนมีคุณคนนึงมาเล่าให้ฟังแหละว่า อันนี้ก็ดีใจเหมือนกันนะคะที่เขามาเขียนเพราะว่าเขาบอกว่าช่วงโควิดเนี่ย การเงินเขาก็ยังดีขายของดีมากเลยเขาบอกว่าเขาขายของตั้งแต่วันอังคารถึงวันอาทิตย์ วันเสาร์เอ้ยวันจันทร์เนี้ยหยุดวันจันทร์หยุดปุ๊บเขาจะรีบไป ทำบุญไหว้พระอะไรตามวัดต่างๆเลย สามีก็ปฏิบัติเมียก็ปฏิบัติแบบศีลเสมอกันมากเลยก็คือแบบปฏิบัติสวดมนต์แผ่เมตตาภาวนาทำบุญทำทาน อยู่ด้วยอยู่แล้วแล้วก็มาสวดมนต์แผ่เมตตาภาวนานั่งสมาธิปฏิบัติเพิ่มเข้าไปเงี้ยค่ะเขาบอกว่า เงินเงินทองนี่คล่องมากเลยแบบไม่น่าเชื่อเนาะคนที่บางคนที่บอกว่าช่วงโควิดจะซุดจะซุดแต่บางท่านหลายๆท่านน่ะกลับตรงกันข้ามนะกลับยังแบบ อยู่ดีมีแฮง <laughs> อยู่ดีกินดีค้าขายคล่องเงินเงินคล่องการงานดีเหมือนคุณพี่ที่เล่าให้ฟังแหละแกบอกว่า เงินเดือนก็ขึ้นงานก็ดีอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยแหละค่ะมันจะมีแบบมันจะมีข้อเปรียบเทียบอะเนาะบางทีเราไม่ซุดน่ะคนอื่นเขาซุดแต่เรายังไปได้อยู่หรือว่า ไปได้ด้วยดีเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายๆคนก็จะเอามาแชร์ประสบการณ์แบบนี้เนาะก็ขอบคุณอนุโมทนาสาธุบุญกับทุกท่านที่มีจิตใจ จิตใจเมตตาจิตใจที่ดีขอบคุณกำลังใจเนาะหลายๆท่านมาเขียนก็ โอเคดีใจด้วยนะคะก็ดิฉันก็มาเล่าให้ฟังนู่นนี่นั่นเนาะไม่ต้องเชื่อเนาะเอาไปปฏิบัติดูเอาไป พิจารณาดูว่าจริงไหมใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราอย่าเชื่อโดยการที่เรายังไม่ได้พิสูจน์เนาะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรา ฟังเขาและเราไปพิสูจน์ด้วยตัวเองเราเนี่ยเราจะได้ มีปัญญาด้วยในการพิจารณาตาม เราจะได้รู้เท่าทันด้วยว่า เวลาเรามีอะไรเข้ามากระทบเนี่ยเราต้องพิจารณาก่อนแหละเราเราอย่าพึ่งปรี๊ดเหมือนคนคนนี้แหละค่ะที่เขาค้าขายเขาบอกว่าคุณหน้าคะเนี่ยปฏิบัติไปแล้วเวลามีอะไรเข้ามากระทบเนี่ยเหมือนมีตัวบอกว่าคิดดูพิจารณาดูก่อนอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นแบบนี้จริงๆค่ะเมื่อมีอะไรเข้ามากระทบจะบอกเขา ตัวพิจารณามันจะดีดขึ้นมาบอกว่าคิดก่อนดูก่อนแล้วก็คิดตามดูตาม พิจารณาเมื่อเราเกิดความพิจารณาเนี่ยค่ะความใจร้อนหรือสิ่งต่างๆที่เราจะพูดออกไป ปฏิบัติออกไปเนี่ยมันจะมาทีหลังเมื่อมีการพิจารณาว่ามันถูกมันต้องมันใช่หรือไม่แล้วค่อยพูดแล้วค่อยคิดแล้วค่อยพูดแล้วค่อยปฏิบัติออกไปอย่างเงี้ยค่ะ แบบเนี้ยทำให้เรามีสติ มันจะไม่ค่อยพลาดน่ะพลาดก็น้อยคือหรือการทำธุรกิจการทำงานอะไรก็ตามถ้าเราต้องใช้การตัดสินใจนะคะ ดิฉันนะถ้าเป็นดิฉันดิฉันจะขอปูเลยลูกขอปัญญา เพราะว่ารู้สึกว่าปัญญามันใช้ได้หลายอย่างมันทำให้เราคิดออกทำโน่นทำนี่ได้ให้เรามีคำตอบที่ดีกับหลายๆท่าน ให้เราคิดออกว่าเราต้องทำอะไรให้เราคิดออกว่าเราต้องพูดอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะยิ่งเป็นคนที่ทำมาค้าขายนะขอให้มีปัญญานะคะให้ท่านกล่าวว่าให้ท่านมีปัญญา ท่านจะคิดออกท่านจะ ว่าต้องทำอะไรต้องทำอะไรพูดยังไงพูดทำอะไรก่อนทำอะไรหลัง ทำแบบไหนถึงจะประสบผลสำเร็จอะไรอย่างเงี้ย บางทีเราขอแต่เงินแต่เราไม่ขอปัญญานะเรา เราเราได้ปัญญามันจะได้ทุกอย่างตามมานะคะได้ปัญญาแล้วก็ คิดออกทำอะไรเงินทองจะไหลมายังไงอะไรอย่างเงี้ย ก็นะต้องอธิษฐานแบบนี้นะคะจะได้แบบ เวลามีอะไรเข้ามากระทบเราจะตามรู้เท่าทัน เราอย่าเพิ่งไป ใส่อารมณ์กับสิ่งนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้คิดดูก่อนอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้เนาะดิฉันรู้สึก ปวดหัวค่ะเดี๋ยวดิฉันขอลาไปแล้วนะคะ โอเคอนุโมทนาสาธุบุญกับลูกหลานหลวงปู่ดูหลวงปู่ทวดทุกท่านดีใจทุกคอมเมนต์ดีใจทุกท่านที่เข้ามาปฏิบัติใหม่ๆดีใจกับทุกท่านที่เข้ามาดูเนาะก็ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะจะได้แบบดีต่อเราด้วยแล้วก็ครอบครัวสามีภรรยาลูกหลานคนรอบข้างเพื่อนร่วมงาน ทุกอย่างทุกอย่างที่ เมื่อเราดึงพลังงานที่ดีเข้ามา สิ่งดีๆก็จะตามมาตามมาตามมาอะไรเงี้ยค่ะขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะแล้วก็ปฏิบัติประสบผลสำเร็จในสิ่งที่คาดหวังนะ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะแข่งกับตัวเองแข่งกับใจตัวเองไม่ต้องไปแข่งกับใคร บังคับใจตัวเองให้ได้เมื่อบังคับใจตัวเองได้แล้วเราจะชนะหลายๆอย่างที่เข้ามาหรือว่าจะแทบทุกอย่างเลยดูใจดูจิตดูใจ ปฏิบัติไปเรื่อยๆดูจิตดูใจพิจารณาไปเรื่อยๆโอเคค่ะวันนี้เดี๋ยววันหลังมาเล่าเรื่องใหม่ๆให้ฟังนะคะวันนี้ลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ